ผมเป็นคนอีสานนะครับ แต่ชอบกินน้ำพริกหนุ่มมากเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นเชฟพลแล้ว แกงอ่อมปลาดุก ทำเองกินเองนะครับ ปลาดุกนี้ซื้อมา 3 ตัวนะครับ 1 กิโลกรัม ก็จะมีนะครับ ข้าวหอมมะลิ แม่ให้มาจากบ้านนอก ผมเป็นคนอีสานนะครับ แต่ชอบกินน้ำพริกหนุ่มมากเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลย
โอเค
คนเหนือเนี่ย เขาจิ้มแคบหมูนะฮะ แต่เชฟพลนี่หน่อไม้ต้ม แม่ให้มาจากบ้านนอก เชฟพลไม่พูดเยอะนะครับ แดกเลย มาดูปลาดุกนะครับ โอ้โห ชิ้นโตๆ เลย ปลาดุกนะครับ ไขมันน้อยนะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะฮะ อื้อหือ อื้อหือ แกงอ่อมนี้รสชาติเข้มข้นนะครับ
โอเค
อื้อหือ เข้ากันได้ดีนะครับ กับข้าวหอมมะลิ แต่คนอื่นอาจจะกินข้าวเหนียวนะครับ แต่ของผมวันนี้ข้าวเหนียวหมด อื้อหือ ปลาดุกสดๆ นะครับ มีความหวาน อื้อหือ อื้อหือ น้ำพริกหนุ่ม ของโปรด ขาดไม่ได้เลย อื้อหือ ฝีมือเมีย อร่อยเสมอ อื้อหือ ชิ้นใหญ่ๆ เลย
โอเค
อื้อหือ ขอบคุณครับ